ราชวงศ์จีนครับที่มีขันทีมายุ่งเกี่ยวการเมืองการปกครองมากที่สุดราชวงศ์หนึ่งก็คือราชวงศ์หมิงครับ ในช่วงต้นของราชวงศ์หมิงนั้น จูหยวนจางหมิงไท่จู่ครับปฐมฮ่องเต้ราชวงศ์หมิง ได้เรียนรู้แล้วว่าสาเหตุเภทภัยนะครับที่หลายๆราชวงศ์ต้องหายไปจากแผ่นดินจีน สาเหตุประการหนึ่งก็คือมาจากอิทธิฤทธิ์ของมนุษย์พันธุ์พิเศษนี่เองครับ นั่นก็คือขันที จูหยวนจางหมิงไท่จู่ระแวดระวังขันทีราวกับเป็นศัตรูแต่ชาติปางก่อน จึงกดขี่โขกสับมนุษย์พันธุ์พิเศษเหล่านี้ให้ทำหน้าที่แต่ดั้งเดิมของตนนะครับ นั่นก็คือการเป็นผู้รับใช้นะครับ ไม่ให้โงหัวคิดตั้งตัวเป็นขันทีมหาราช และก็ยังกำชับนักหนากับลูกหลานและราชสำนักว่าอย่าให้ขันทียุ่งเกี่ยวกับราชกิจงานแผ่นดินเป็นเด็ดขาด เกิดมีขันทีคนใดใจกล้าคิดมักใหญ่ไฟสูง ก็ประหารส่งไปแดนปรโลกซะ รัชกาลหมิงไท่จู่ครับ จึงนับว่าเป็นยุคที่ขันทีอับโชคมากที่สุดหมิงไท่จู่จอมโหดลาโลกไปครับ ตั้งให้หลานครับเป็นพระเจ้าแผ่นดิน จูตี้ครับผู้เป็นอากระสับกระส่ายอยากได้บัลลังก์มังกรจนตัวสั่นนะครับ จึงก่อกบฏนะครับ เป้าหมายก็คือบัลลังก์ทองและแผ่นดินกว้างใหญ่ เกิดเป็นจลาจลกลางเมืองศึกสายเลือดยาวนานถึงสี่ปี ประชาชนเดือดร้อนกันทั่วหน้า ยามนี้เองครับ ขันทีที่ถูกข่มเหงรังแกมานาน ก็สบช่องทางฟื้นคืนสู่เส้นทางอำนาจ พลิกวิกฤตเป็นโอกาสแทงหวยไปที่จูตี้ ทำตัวเป็นสายลับสอดแนมส่งข่าวความเคลื่อนไหวทุกอย่างของฝ่ายฮ่องเต้หลานรักนะครับ ไปให้กบฏจูตี้ผู้เป็นอา สุดท้ายจูตี้กระทำการยึดบัลลังก์ได้สำเร็จเสวยราชย์เป็นหมิงเฉิงจู่โดยที่เหล่าขุนนางในราชสำนักต่างเมินหน้า ด้วยข้อครหากบฏแย่งบัลลังก์ไม่อาจร่วมงานกับคนทำรัฐประหารได้ จึงกลายเป็นเหตุให้หมิงเฉิงจู่ต้องหันมาใช้งานขันทีซึ่งไร้กระดูกสันหลังและว่านอนสอนง่ายมากกว่าขุนนางทรงคุณธรรม ขันทีจึงเข้ามามีบทบาททางการเมืองอย่างช่วยไม่ได้นะครับ และขันทีผู้ยิ่งใหญ่ครับที่สร้างหน้าประวัติศาสตร์ยุคทองการเดินเรือของจีนเนี่ยก็คือเจิ้งเหอก็เกิดขึ้นในรัชกาลนี้ ในสมัยราชวงศ์หมิงครับมีหน่วยองครักษ์เสื้อแพรต่อมาก็มีสำนักบูรพาและในรัชกาลเฉิงหัวนะครับก็ยังมีสำนักประจิมนะครับซึ่งหน่วยงานเหล่านี้นะครับก็ทำหน้าที่เป็นหูเป็นตาให้แก่ฮ่องเต้สันหลังยาวนะครับหน่วยงานเหล่านี้ครับล้วนใช้ขันทีนะครับประจำการตั้งแต่ระดับเจ้าสำนักจนถึงระดับล่างนะครับขันทีจึงใช้อำนาจบาตรใหญ่กันอย่างสนุกสนานกลายเป็นศูนย์กำจัดผู้เป็นภัยต่อขันที เป็นขุมทรัพย์อำนาจและช่องทางการทำมาหากินของมนุษย์พันธุ์พิเศษ ขันทียิ่งใหญ่คับฟ้าคับแผ่นดินครับ แม้แต่ขุนนางยังต้องมองสีหน้าของเหล่ากงกง อย่าได้ริอาจปรามาสมาดร้ายต่อพระคุณท่านเป็นเด็ดขาด ไม่เช่นนั้นอาจได้ไปเดินเล่นในนรก ใครอยากเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งต้องประจบสอพอเอาอกเอาใจขันทีใหญ่ รับรองก้าวหน้าฉับไวแม้ไร้สามารถ จุดจบสุดท้ายของราชวงศ์หมิงครับ คนที่เปิดประตูให้กองทัพประชาชนหลี่จื้อเฉิงก็คือขันที ผู้รู้จักเอาตัวรอดเป็นยอดดี หวังประจบเอาใจประชาชนที่กูกันเข้าสู่เมืองหลวง ขันทีผู้นั้นชื่อเฉาหัวชุน